สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาผัดเนื้อวัวกับมะเขือเทศให้ดูนะคะ เราจะใส่ซอสมะเขือเทศด้วยจ้า เราจะใส่มีเนื้อวัว เนื้อวัวและเราหมักไว้นะคะ ก็จะมีผงคนอร์นิดหน่อยก็ไม่ใส่เยอะ แล้วก็มีพริกไทย แล้วก็มีแป้ง แป้งข้าวโพด แล้วก็จะมีน้ำมันพืชนะคะ หมักไว้ หมักไว้นะคะ แล้วทีนี้เราก็จะมีมะเขือเทศสองลูกจ้า มีก็จะมีเครื่องก็จะมีกระเทียมสับ แล้วก็จะมีน้ำตาล เกลือ พริกไทย แล้วก็จะมีซอสมะเขือเทศ ตอนนี้เรามาทำกันเลยจ้า เปิดไฟก่อนนะคะ เราใส่น้ำมันเข้าไปจ้ะ ใส่น้ำมันเข้าไปนะคะ ก็แม่เลยเช้าเงาหยกฟ้านแขอ่ะ เงาหยกเช้าฟ้านแข ก็มาเช้าเงาหยกฟ้านแข ทีนี้เราก็ใส่ เราก็ใส่เนื้อไปเลยนะคะ ใส่เนื้อเข้าไปผัดเลยจ้า เดี๋ยวก็ใส่กระเทียมทีหลัง เพราะว่ากระเทียมนี้มันเป็นกระเทียมที่ว่ากับกระเทียมกระปุกจ้ะ เราก็จะใส่ไปทีหลังนะคะ ใส่ไปตรงกลางแล้วกัน ใส่กระเทียมไปตรงกลางแล้วกัน มันจะได้ไม่กระเด็นจ้ะ โอเคนะคะ เราผัดเข้าไปจ้ะ ผัดเข้าไปนะคะ ผัดเนื้อกับมะเขือเทศจ้า วันนี้จะมาทำอาหารจีนให้ดูตามเคยนะคะ วันนี้มาทำอาหารจีนค่ะ พักนี้ก็จะทำอาหารจีนบ่อยนะคะ เพราะว่าต้องทำมื้อเย็นจ้ะ นี่ทำไว้มื้อเย็นนะคะ เนื้อนี้เราหมักไว้ตั้งเมื่อเช้านี้แล้วมันก็จะมีความนุ่มมันไม่แข็งนะคะ เราซื้ออ่าเนื้อสำหรับตรงที่ส่วนที่นุ่มๆนะคะ อย่าไปซื้อตรงที่ส่วนที่แข็งแล้วเวลาผัดเนี่ยมันจะแข็งนะคะ ผัดเข้าไปจ้ะ โอเค ใส่พริกไทยเข้าไปเลยจ้ะ 落啲牛肉，落蒜蓉落去，跟住落啊胡椒粉落去啦，落多少少胡椒粉嘅啊，ใส่พริกไทยเยอะนิดหน่อยจ้ะ เราจะไม่ผัดนานนะคะ เราจะไม่ผัดนาน ไม่ผัดให้มันแห้งนะคะ ผัดพอมันเปลี่ยนสีก็เราจะใส่มะเขือเทศเข้าไปเลยจ้า ก็จะผัดประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราใส่มะเขือเทศเข้าไปเลยจ้ะ 咁啊落番茄落去炒啦啊！牛肉番茄今日整牛肉番茄㗎吓。วันนี้ทำผัดเนื้อวัวกับมะเขือเทศให้ดูจ้า ทีนี้เราก็จะใส่ซอสมะเขือเทศเข้าไปก็ใส่เยอะหน่อยนะคะ ซอสมะเขือเทศใส่เยอะหน่อยจ้า ใส่ให้มันออกสีแดงๆเลยนะคะ ทีนี้ก็ตามด้วยน้ำจ้ะ ใส่น้ำเข้าไปนะคะ หล่อที่สวยหล่อเฮยละ หล่อที่สวยหล่อเฮย ใส่น้ำเข้าไปจ้ะ เดี๋ยวเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวใส่เครื่องปรุงแล้วเคี่ยวต่อไปเรื่อยๆ มันจะมีความเหนียวของมันเอง เพราะว่าเราหมัก เราหมัก อ่า เนื้อวัวเนี่ยเราใส่แป้งข้าวโพดไปแล้วมันจะมีความเหนียวนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่น้ำตาลจ้ะ อ่า รสชาติก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ จะออกเปรี้ยวเปรี้ยวหวานหวานนะคะ ใส่เกลือนิดนึง น้ำตาลแล้วก็ใส่เกลือนิดนึงจ้ะ โอเค เดี๋ยวเราให้มันสุกก่อน เดี๋ยว เดี๋ยวเรามาชิมกันจ้ะ ชิมตอนนี้เลยได้จ้า ซอสมะเขือเทศยังไม่พอ แล้วก็พริกไทยยังไม่พอนะคะ เราใส่เข้าไป แล้วก็น้ำตาลก็ยังไม่พอนะคะ ความเค็มก็ยังไม่พอนะคะ เราจะใส่อีกนิดนึงจ้ะ ใส่ ใส่เกลืออีกนิดนึง แล้วก็ใส่น้ำตาลอีกประมาณสักสองช้อน ตามด้วย ซอสนะคะ ใส่หมดไปเลยนะคะ ทีนี้เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆจ้ะ เคี่ยว ก็มาเลาะที่อ่าที่เมลิวเราเฮ้ยแล้วก็有得佢煮啦吓，佢自己慢慢佢自己啊啊少咗啲水咧，佢自己會結結地嘅吓，佢自己會結結地嘅吓，因為咧醃咗啲誒豬肉啊，醃咗牛肉咧，落咗粟米粉嘅吓，咁啊由得佢煮啦。เดี๋ยวรอให้สุกก่อนจ้า เดี๋ยวมาดูกันนะคะ ค่ะ ตอนนี้ก็เดือดนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้ที่จ้า เรามาดูก่อนนะคะ รอให้น้ำแห้งกว่านี้ก่อน รอให้มะเขือเทศสุก ให้มันออกเหนียวเหนียวก่อนนะคะ ถ้าเกิดมันไม่เหนียวพอนะคะ เราสามารถใส่แป้งเปียกเข้าไปได้จ้า แต่ว่าในนี้ก็จะมีส่วนเหนียวๆแล้วนะคะ เรารอให้น้ำมันแห้งกว่านี้ก่อนนะคะ 等到佢啊，佢自己會結結地噶啦，等佢少啲汁咗之後咧，佢就會自己會結嘅。如果咧大家覺得佢係唔夠結嘅，可以落啲粟粉落去啊，我整整個芡落去嘅啊。ถ้าเกิดมันความเหนียวยังไม่พอเราสามารถทำแป้งเปียกใส่เข้าไปได้จ้า เดี๋ยวเรามาดูอีกทีจ้ะ มาแล้วจ้าตอนนี้ได้ที่แล้วนะคะ เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วนะคะ เนื้อวัวผัดอ่าผัดมะเขือเทศเสร็จแล้วจ้า ราดข้าวนะคะ นี่ก็จะราดข้าวไปเลยนะคะ อร่อยจ้า เดี๋ยวมาชิมจ้ะ อืม อร่อยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆนะคะ รสชาติเปรี้ยวๆหวานๆอร่อยค่ะ กินกับข้าวพอดีเลยนะคะ อร่อยจ้า สามารถใส่ถ้าเกิดถ้าเกิดว่าใครอยากจะกินไข่ สามารถใส่ไข่ไก่เข้าไปได้นะคะ ใส่ไข่ไก่เข้าไปได้邊個中意食雞蛋咧？可以啊整雞蛋落去嘅嚇，整幾隻誒幾隻雞蛋落去就 OK 噶啦，更加好味噶啦嚇。好啦，再見啦，大家，拜啦，จ้า，拜拜จ้า。